สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่างทัชซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารวันนี้ ช่างทัชจะมาซ่อม power amp นะครับ อ่าเป็น power amp ยี่ห้อ Pro Eurotech นะครับ อ่ารุ่น MRS ห้าพัน นะครับผม เป็น power amp class H นะครับตัวนี้ ผมได้แกะแล้วก็ลองเช็คดูแล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบอร์ดนะครับผม แกะบอร์ดออกมานะครับ มามาเช็ค คือเบื้องต้นผมเห็นแล้วนะครับ คืออาการที่ลูกค้าแจ้งมาเนี่ย เขาบอกว่าดังหนึ่ง channel ไม่ดังหนึ่ง channel นะครับผม เป็น power amp สอง channel เนาะ ดังไม่ดังหนึ่ง channel นี้ผมก็เลย ดูดูเผินๆก็คือไม่มีไหมนะครับ เพียงแต่ว่าฟิวส์ขาด ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาดหนึ่งตัว แต่ทีนี้ว่า ฟิวส์ขาดเนี่ย ผมก็ ก็คือถ้าเอาฟิวส์มาใส่ดูเลยมันก็ นะครับมันมันไม่ใช่นะครับ ก็เลยต้องต้องต้องวัดอ่ะก็คือเราต้องคิดดูว่าอ่าทำไมฟิวส์ถึงขาดใช่ไหมครับทำไมฟิวส์ถึงขาด มันต้องมีอะไรช็อตนะครับ มันถึงทำให้ฟิวส์ขาด เพราะฉะนั้นผมก็เลยแกะบอร์ดออกมานะครับผม แกะบอร์ดออกมาเช็คดูนะครับ นี่ครับ สอง channel เนาะเนี่ยดู ให้ดูไหม ก็คือแกะออกมาอันอันนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับผม ฝั่งเนี้ยที่ดังนะครับ ฝั่งนี้ที่ดัง channel นี้ดัง channel นี้ไม่ดังนะครับผมจะแบ่งครึ่งอย่างเงี้ย แบ่งครึ่ง channel นี้ไม่ดัง channel เนี้ยที่ที่ฟิวส์ขาดนะครับ ผมก็วัดทำเป็นการวัดดูปรากฏว่าเป็นไอ้พวกตัว MOSFET นะครับ มันช็อต นะครับ MOSFET ช็อต มีตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ตัวใหญ่ อันนี้สี่ตัวเลยนะครับผมวัดดูแล้วนะครับช็อตช็อตหมดเลยสี่ตัว ส่วนพวกนี้ยังดีอยู่นะครับไม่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 ช็อตแล้วก็มันลามไปฝั่งนู้นนะครับ อีก channel หนึ่งนะครับ คือตัว MOSFET คือตัวนี้นะครับ นี่ นี่ครับตัวเนี้ย นี่ครับ ครับ อันนี้ช็อตหนึ่งตัวส่วนพวกนี้ไม่เป็นไรนะครับ พวกนี้ก็ไม่เป็นไรไอไอฝั่งนี้ก็คือเป็น channel ที่ดังนะครับ ก็คือไม่เป็นไรผมเห็นว่ามันช็อตตัวหนึ่งก็เลยถอดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นะครับ มันก็เดี๋ยวมันจะลามครับ มันจะลาม เนี่ยครับตอนนี้ผมสั่งอะไรมาอยู่นะครับ เดี๋ยว อ่ารออะไรมาเดี๋ยวจะลองประกอบ แล้วก็เดี๋ยวจะมา test ให้ดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ